เพื่อนๆวันนี้ยายพินเข้าเมืองเนาะ นานๆสักทีที่ยายพินจะเข้ามาจ้ะ วันนี้ยายพินมาซื้อเข่งไปใส่ต้นไม้ขายจ้ะ สวยมาก เป็นร้านที่เก่าที่สุดเลยเนี่ยในจังหวัดลพบุรีนะ สวยมากเลยนะเนี่ยอาคารเนี้ย อาคารเก่าแก่ เพื่อนๆ หนูขอถ่ายไปลง YouTube นะ จ้ะแปลว่าเป็นร้านที่ตั้งแต่สมัยยายพินเด็กๆเคยจักตอกสานเสื่อแล้วเอามาขายที่นี่อะจ้ะ มีแต่ของโบราณโบราณทั้งนั้นเลยเครื่องจักสานมีทั้งหมดจ้ะมีแต่สวยๆนะ แต่ขอไอ้นี้มัน อันนี้มันไม่มีสีแจ่มเนาะ อันนี้มันไม่แจ่มอยากได้แจ่มๆ เอาไปใส่ต้นไม้เล็ก จะเอาหาไอ้ที่สวยๆจะเอาไปใส่ต้นไม้แจกเขาปีใหม่ไง ได้เข่งอยู่แหละ ยายพินได้เข่งได้10 ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย อ๋อเดี๋ยวเอาตะกร้อด้วยอันนึงจ้ะ ตะกร้อพลาสติกก็ได้มั้งหวายมันค่อยจะหัก ตะกร้อพลาสติกอีกอันนึง เนี่ยจ้ะ เอาไว้ใส่มะม่วงหวายอันเท่าไหร่อ่ะ หวายอันเท่าไหร่
ไม้เนี่ยเหรอ
จ้ะ
ลูกใหญ่อัน50
แล้วลูกเล็กเลยนะไม่ต้องใหญ่มากนะ
ลูกเล็กนี่40
นะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ
นี่50
นี่ 50
มันมีไอ้นี่อ่ะมีมีดอ่ะ
อ๋องั้นเอาอันเนี้ยอันนี้อันหนึ่งด้วยจ้ะ
แต่เห็นพี่ลานเขาใช้เขาตะกร้อแบบเนี้ยเขาเสร็จไปเขาก็ไว้ในร่ม
นั่นแหละเอาอันนี้ลูกหนึ่งด้วยไอ้นั้นจ่ายตังค์แล้ว
อ๋อซื้อเข่งอ๋อซื้อเข่งไปเขา
ซื้อเข่งไปเถอะจ้ะ จ้ะเอา มีทุกอย่างเลยนะ ที่หนีบที่ใส่ไอ้เนี่ยใส่กล้วยกล้วยเวลาฉาบ ได้ละ2 อย่างกลับบ้านได้สบายใจละ ไอ้นี่เวลาหล่นปลาร้า เอาปลาร้าใส่ไปในหม้อแกง อันเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ตะกร้อปลา
เอาไปด้วยอันหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ
เอาถุงใส่ไอ้นี่เปล่า
ใส่ตะกร้อกับที่กรองปลาร้าจ้ะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะที่กรองปลาร้าเนี่ย อันนี้ที่ตักน้ำกะลาที่ตักน้ำ สวยมากเลย เพื่อนๆ เครื่องจักสานมีแต่สวยๆแต่ตึกเนี้ยก็สวยมากนะ ถูกใจแล้วได้ที่กรองปลาร้า จะได้ไม่เวลาหล่นปลาร้าไม่ต้องนั่นมากรองนั่นเลย อยากพาเพื่อนๆดูนะ ถามว่ายายพินได้อะไรมามั่งได้กับข้าวเนี่ยเอาถุงใหญ่หน่อยนะใส่อันนี้ด้วยจ้ะ อันนี้ใส่ไปก็
ดูนี่ก่อน
จ้ะเดี๋ยวอันนี้ใส่ไว้ใต้เบาะรถก่อนเดี๋ยวก็ปึ๊บนึง เอามาปึ๊บมีตังทอน ขอบคุณมากๆ จ้ะอันนี้ใส่ไปด้วย
ก็ใส่ไม่ได้
มันก็ไม่แพงนะ12 บาท แถวบ้านเราเขาไม่ใช้กันไม่เป็นเนาะไม่มีคนใช้เนาะ
ไม่มีไม่มีอ่ะ แล้วเชือกรัดตรงนี้อีกที
จ้ะเชือกมัดให้หนูหน่อยนี่ ใส่ไปในนี้ ปึ๊บ ได้ ศิวสถานตึกสวยที่สุดแถวเนี้ยเป็นตึกหลังแรกของ แทบจะหลังแรกของแถวนี้อ่ะ เดี๋ยวพินข้ามพาไปดูข้ามไปดูอาคาร รถมันเยอะจ้ะ เขาเรียกตลาดท่าโพจ้ะตรงเนี้ยเนี่ยดูเถอะ เดี๋ยวรถเฉี่ยวหน้ายายพินอย่างสวยเลย <laughs> มันไม่ได้หาแล้วเนาะ ขอบคุณจ้ะนี่แหละแค่นี้แหละกลับบ้านได้แล้ว ได้เนื้อมาโลนึง ได้ส้ม2 โลเท่านั้นเนี่ยแม่ค้าบอกว่ารีบซื้อเดี๋ยวจะหมด ไม่ได้เนื้อหมดนะหมดความอดทนจะเลิกขายเหลือกันเต็มเลยในตลาดสดอะหูเนื้อ แม่ค้าบอกให้รีบซื้อละจะหมดละปะกลับบ้านกันเนาะ นี่จ้ะพิกัดร้านนะอยู่ตรงข้ามซอยตรงข้ามกับ ศาลนี่เนี่ยศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอะจ้ะพอเพื่อนๆมาถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงวัดมณีอะจ้ะ เลยจากศาลพระการมาสักประมาณ300 เมตรอะจ้ะพิกัดร้านนะจ๊ะ พอถึงศาลหลักเมืองปุ๊บข้ามถนนมาเลยจ้ะมีซอยเข้าไปประมาณ100 เมตรจ้ะถึงหน้าร้านจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ นี่แหละพิกัดตัวเมืองลพบุรีละจ้ะ ถ่ายรูปศาลหลักเมืองให้เพื่อนๆดูก่อนนะจ๊ะ